ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่สาวคนสวยนะคะอินฟลูเอนเซอร์ เหตุการณ์บ้านทรงหิมะ เราต้องขยันทำคลิปนะคะเราต้องสม่ำเสมอนะคะเสมอต้นแล้วก็เสมอปลาย ยายแหลมมีตอนเศร้าสาว ผิวขาวตาคมสมใจ ชาติจะเล่าออกเหล่าตอนย้อนไป อายุแค่ได้ไว้จากพอดี พอถึงตรงก็แต่งละองค์เยือกไกลและชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี ลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโซพี่ก็ออกมาที่แท่นราม ชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงย้อนนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี เอาพึ่งขึ้นละต้องมายืนระเลงละระและรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆ ยามยายสั่นเอวก็ดีการที่มาที่จะเฮ็ดหน้าที่ยังตัง โอ้ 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 ละนา เสียเท่าควักคนละ20คนละ20ค่ะเสียเท่า สู้ไหวสู้ไหวนางรำสู้สู้ ยิ้มไว้ยิ้มไว้จ้ะ
สังเกตที่ยอย เขาเอิ้นย่อยกันเนาะ
ชายกระโปรง
เอาใช่ใช่ครับผม บ้านคอย
บัตรเหมาหมดรอบนะคะขอบพระคุณสำหรับเสียเท่านะคะที่ให้เกียรติเหมามานะคะเป็นระยะระยะขอบพระคุณหลายๆเด้อสำหรับทีมงานเสียเท่าแล้วก็เพื่อนๆนะคะ รู้สึกว่าเวทีห้องเนี่ยมันหนาหูหนาตาเนาะเอาเป็นว่าจะรอบเหมาของใครเราก็ขึ้นสนุกสนานได้นะคะ
ช่วงนี้พี่น้องกำลังเดินทางเข้ามาเรื่อยๆ
บ่ได้ให้กันเด้ แต่ขอความร่วมมือในการเคลียร์ฟอร์ใช่ไหมเนาะ ขอความร่วมมือกับพี่น้องแค่เคลียร์ฟอร์ให้เป็นระเบียบวินัยเราต้องขึ้นเราต้องลงเป็นระเบียบว่าเป็นเฮาสิเซเนาะมันสิบมวนเดี๋ยวท่านผู้ชมที่นั่งดูเราจะไม่เห็นหน้านางรำคนไหนสวยไม่สวย